รู้ทุกเรื่องแมนซิตี้สวัสดีครับ โควาซิชเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยใส่เบอร์ 8 คนใหม่ แทนเจ้าของเก่าอย่างอีคลายกุนโดกันที่เพิ่งย้ายไปบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์บวกออปชั่น 5 ล้านปอนด์และเซ็นสัญญากัน 4 ปีอย่างเป็นทางการ โดยหลังเปิดตัวเสร็จสิ้นเรียบร้อยโรงเรียนเรือใบแล้วโควาซิชได้ออกมาเปิดเผยว่าฝันเป็นจริงโควาซิชรับแทบอดใจไม่ไหวที่จะได้เริ่มต้นกับแมนซิตี้โดยโควาซิชได้ออกมาเปิดเผยว่านี่คือการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม และผมรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ การย้ายเข้ามาแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมนี้คือทีมในฝันของนักฟุตบอลทุกคน ทุกคนที่เคยดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าลงเล่น จะรู้ดีว่าพวกเขายอดเยี่ยมขนาดไหนสำหรับผมนี่คือทีมที่ดีที่สุดในโลกถ้วยรางวัลที่ทีมแมนซิตี้คว้าได้แสดงให้เห็นว่าชัดเจนขนาดไหน และพวกเขายังเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้ดีที่สุดด้วย ผมยังมีหลายอย่างให้เรียนรู้และพัฒนา และผมรู้ว่าการได้เป็นลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะช่วยให้ผมเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นได้ ซึ่งมันน่าตื่นเต้นมากๆเลยซิตี้คือทีมที่ดีที่สุดในยุโรป แน่นอนเมื่อได้ยินว่าพวกเขาต้องการตัวผม มันย่อมรู้สึกดีมากๆ เหมือนพวกเขายอมรับผมและมีวิธีการเล่นของผม ผมดีใจมากที่สโมสรที่ยิ่งใหญ่ต้องการตัวผม ทันทีที่ผมได้รู้ข่าวการได้เล่นกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าและเพื่อนร่วมทีมชั้นนำทั้งหลาย มันวิเศษมากๆสำหรับผมอย่างไม่ต้องสงสัย ตอนนี้แผนของผมคือการพักผ่อนอีก 2-3 สัปดาห์ก่อนจะมากลับมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับลุยซีซั่นใหม่ ผมต้องการช่วยให้ซิตี้อยู่ในระดับท็อปและคว้าแชมป์ได้มากที่สุดขึ้นไปอีก ครับเรียบร้อยโรงเรียนเรือใบโควาซิชเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว และได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยกองกลางทีมชาติโครเอเชียวัย 29 ปีจะเซ็นสัญญาค้าแข้ง 4 ปีจนถึงมิถุนา 2027 แล้วโควาซิชได้ออกมาเปิดเผยอีกว่าโควาซิชพร้อมที่จะท้าทายตัวจริงกับเควินเดอบรอยน์และโรดรี้มาเตโอโควาซิชกองกลางป้ายแดงแมนเชสเตอร์ซิตี้ทราบว่าการเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมนั้นมีการแข่งขันภายในทีมสูง เพื่อลงสนามนั้นสูงมาก แต่มองอีกทางคือประโยชน์ก็ตกแก่ทีมดังขอท้าโรดรี้และเควินเดอบรอยน์เพื่อพิสูจน์ตัวเองเป็นตัวจริงนานน้อยและโคซิชเราเพิ่งย้ายมาท้าเควินเดอบรอยน์กับโรดรี้เลยสุดยอดจริงไอ้โคซิชครับแล้วโคซิชก็ได้พูดทิ้งท้ายว่าแต่แน่นอนละมันขึ้นอยู่กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าว่าต้องการให้ผมเล่นที่ใดแบบใด มันยังเป็นสิ่งที่ผมอยากเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพื่อเป็นนักเตะที่ดีขึ้นสุดยอดก็โคซิชมีความทะเยอทะยานที่อยากจะลงเล่นในทีมเรือใบสีฟ้าแต่นอกจากโรดรี้และเควินเดอบรอยน์ก็ยังมีเบร์นาร์โดซิลวาฟิลโฟเดนคาวินฟิลิปโคโพเมอร์ที่เล่นแดนกลางได้ด้วยนะครับ ครับแล้วนี่ก็คือข่าวเกี่ยวกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ กับผมรู้ทุกเรื่องแมนซิตี้สวัสดีครับ